หนูคิดว่าพี่จะไม่ต้องการหนูซะอีก ใหญ่บองเอ๋ย พี่จะไม่ต้องการเธอแล้วได้ยังไงกันเล่า แล้วพ่อกับแม่เป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า พวกท่านสบายดี พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก คงจะเป็นสายจากฟางปิงสินะ ในที่สุดเขาก็โทรกลับมาสักที สงสัยคงจะเป็นเพราะฝานปิงแน่ๆเลย ทำไมพี่เหมือนได้ยินเสียงของลุงฐานเลยล่ะ อ๋อ พอดีว่าวันนี้คุณลุงฐานมาเยี่ยมพวกเราที่นี่นะ ถ้างั้นพี่ขอพูดสายกับเขาหน่อยสิ แต่ก่อนอื่นพี่มีข่าวดีจะบอก พี่จะบอกเธอก่อนคนอื่นเลยก็แล้วกันนะ ตอนนี้พี่ชายสุดที่รักของเธอกลายเป็นจอมยุทธเต็มตัวแล้วนะ ว่าไงนะ ฮะ ทุกคนตื่นเต้นกันเกินไปแล้วนะครับ นี่ฝานปิงได้ยินหรือเปล่า ฉันเองฐานเฟินพิงนะอ๋อสวัสดีครับคุณลุงฐาน ฉันไม่คิดว่าเธอจะสามารถข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้เร็วขนาดนี้นะ ทั้งๆที่เพิ่งเปิดเทอมได้ไม่ได้นานแท้ๆ แต่เธอกลับทำลายขีดจำกัดของตัวเองได้สำเร็จแล้ว สมแล้วนะที่เป็นอัจฉริยะผู้ที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับเมืองหยางเฉินของเรานะ พี่ชายฝาง ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณหน่อยนะครับ ตอนนี้ฝางปิงเองก็ได้เลื่อนขั้นเป็นจอมยุทธเต็มตัวแล้ว ดังนั้นผมเลยคิดว่าตำแหน่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคุณจะไม่เหมาะกับคุณนะ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณเดินทางไปที่แผนกบุคลากรได้เลยนะครับ ตอนนี้ทางสำนักงานกำลังขาดแคลนบุคลากรที่มีคุณภาพผมจะทำเรื่องเอาไว้ให้เองครับ ขาดแคลนบุคลากรนั่นเหรอ ทั้งๆที่นี่เป็นแหล่งรวมบุคลากรที่มีคุณภาพอันดับหนึ่งในด้านต่างๆแท้ๆ แล้วทำไมถึงได้ขาดแคลนบุคลากรกันล่ะ แต่ก็ช่างเถอะต้องขอบคุณเจ้าลูกชายตัวดีของเราแล้วล่ะนะ เพราะว่าเขา เราก็เลยพอได้งานดีๆแบบนี้มา ขอบคุณมากนะครับ พี่ธาน ครับ อาจารย์ช่วยหารองเท้าที่ทำจากโลหะอลลอยให้ผมหน่อยได้หรือเปล่าครับ เธอเป็นจอมยุทธเต็มตัวแล้วเหรอ รองเท้านั่นน่ะเขาอนุญาตให้จอมยุทธใช้ได้เท่านั้นนะ แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนผมจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง แล้วก็กลายเป็นจอมยุทธแล้วนะครับ ฉันคิดว่าเธอน่ะคงจะยังพูดได้ไม่เต็มปากหรอกนะว่าตัวเองสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะ เพราะว่าเธอจะต้องไปทำเรื่องที่ฝ่ายบุคคลที่อยู่ตรงชั้น2ซะก่อน เพราะว่าก่อนหน้านี้ใบอนุญาตที่เธอได้รับมันเป็นแบบชั่วคราว เธอจะต้องไปเปลี่ยนให้เป็นแบบถาวรก่อน ถึงจะสามารถเอารองเท้าได้ ทราบแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆครับ อาจารย์ เธอคนนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนที่พยายามลอบโจมตีเราจากทางด้านหลังเมื่อกี้ หรือเมื่อตอนนั้นสินะ ไง นี่มันพ่อเด็กใหม่อันดับหนึ่งที่กล้าทำร้ายผู้หญิงตัวเล็กๆตอนงานประลอง ไม่ใช่หรอ ได้ยินมาว่านายใจกล้าถึงขนาดที่ไปท้าประลองกับรุ่นพี่ในเดือนหน้าเลยเหรอ แล้วนี่นายจะทำร้ายผู้หญิงอีกหรือเปล่านะเนี่ย ทำไมยายนี่ถึงได้ชอบพูดจาแปลกๆกันนะก็ถ้าฉันมีโอกาสฉันก็อยากจะขอท้าสู้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าฉันไม่ได้คิดที่จะแบ่งแยกเพศอะไรอยู่แล้วนี่นะ ว่าแต่ฉันก็พอจะได้ข่าวมาอยู่บ้างแล้วนะว่าผู้หญิงที่ชื่อหยางเซียวมานะยังทำลายขีดจำกัดของตัวเองไม่ได้แต่กลับได้เป็นจอมยุทธเฉยเลยข่าวนี้ถูกต้องหรือเปล่านะหรือคนที่ชื่อหยางเซียวมาคิดว่าจอมยุทธที่เป็นผู้หญิงมีด้อยความสามารถกว่าผู้ชายกันล่ะอ๋อหรือว่าเธอจิตใจคับแคบปฏิบัติกับคนไม่เท่าเทียมกันอย่างนั้นเหรอ พูดจาพล่อยๆแบบนี้นะ ก่อนหน้านี้น่ะนายสามารถเอาชนะพวกเราทั้งหมดได้น่ะก็เป็นเพราะว่าพวกเรายังอ่อนประสบการณ์แต่ในการประลองที่จะถึงเนี่ยนายต้องสู้กับรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์มากกว่านายแน่นอนฉันไม่คิดว่าคนพวกนั้นจะเป็นคู่ต่อสู้ของฉันได้หรอกนะทั้งๆที่พวกเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้กับพวกเขาเก่งๆได้แท้ๆแล้วก็ยังมีไอเทมต่างๆให้ใช้ได้อย่างไม่จำกัดอีกด้วยแต่ความสามารถกลับไม่พัฒนาเลยแม้แต่น้อย ถ้าจะให้พูดก็คือถ้าไม่ใช่เพราะละเลยการฝึกซ้อมการที่พวกเขาอ่อนด้อยขนาดนี้มันคงเป็นเพราะว่าเขาไม่มีศักยภาพมากพอที่จะเป็นจอมยุทธได้ยังไงล่ะ พวกคนแบบนั้นทำไมฉันต้องไปกลัวด้วยล่ะ ฝางปิงการดูถูกศัตรูจะทำให้ตัวนายเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะ ขอบใจนะที่เตือนฉันไม่เคยคิดดูถูกใครหรอก ชิแล้วแต่นายก็แล้วกัน สวัสดีครับอาจารย์ เด็กปีหนึ่งเหรอใช่ครับ เดี๋ยวเธอช่วยทำรอยบนแผ่นเหล็กนั่นให้หน่อยก็แล้วกันนะฉันจะได้ใช้เป็นหลักฐานว่าเธอเป็นจอมยุทธขั้นที่หนึ่งแล้ว ปั๊มรอยเหรอครับใช่แล้วล่ะเธอจะทำยังไงก็ได้ตามสบายเลยเพราะยิ่งเธอปั๊มรอยได้ชัดเท่าไหร่มันจะยิ่งแสดงว่าเธอแข็งแกร่งมากเท่านั้นยังไงล่ะถ้ามันจำเป็นจริงๆแล้วก็ ถ้างั้นเราก็ควรที่จะทำตามที่เขาบอกอย่างนั้นสินะ โอเค นี่เป็นใบอนุญาตสำหรับการเป็นจอมยุทธของเธอ ส่วนใบอนุญาตอันเก่าที่เป็นฉบับชั่วคราวก็ทิ้งไปได้เลยนะเพราะว่ามันใช้อะไรไม่ได้แล้วล่ะ สำหรับนักศึกษาที่เลื่อนขั้นเป็นจอมยุทธแล้วทางมหาวิทยาลัยจะมอบคะแนนความประพฤติเพิ่มให้อีก50คะแนน หลังจากนี้ถ้าเธอสำเร็จวิชาขั้นที่2หรือขั้นที่3ขึ้นไปได้ พวกรางวัลทุกอย่างก็จะเข้ามาในใบนี้เองแหละสำหรับผู้ที่สำเร็จวิชาขั้นที่3แล้วล่ะครับไม่ต้องรีบร้อนไปหรอกเอาไว้เธอสามารถสำเร็จวิชาขั้น3ได้เมื่อไหร่ก็ค่อยมาถามฉันอีกทีก็ได้เอาแบบนั้นก็ได้ครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ด้วยความยินดี เป็นแค่นักศึกษาใหม่ที่เพิ่งจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้แท้ๆแต่ว่ากลับมีพละกำลังมหาศาลถึงขนาดนี้เชียว ดูเหมือนว่าในปีนี้มหาวิทยาลัยของเราจะมีนักศึกษาใหม่เก่งๆอยู่ไม่น้อยเลย ดูเหมือนว่าพลังของเจ้าเด็กนั่นจะยังไม่เสถียรสักเท่าไหร่นะ เป็นอันดับต้นๆของชั้นปีแล้วยังไงล่ะสุดท้ายแล้วก็ได้แค่จอมยุทธกระจอกกระจอกเท่านั้นแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นก็คงจะสรุปได้แล้วสินะว่าไอ้หมอนั่นมันจะต้องพ่ายแพ้ในการประลองอย่างแน่นอน ใช่แล้วละ แต่ว่าถ้าหมอนั่นสามารถฝึกวิชาจนถึงขั้นสุดท้ายได้ภายใน1 เดือนแล้วก็ไม่แน่ว่าหมอนั่นก็อาจจะชนะขึ้นมาได้นะ บนโลกนี้นะไม่มีใครที่จะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองจนถึงขั้นสุดท้ายได้ภายในระยะเวลา1 เดือนหรอกนะ พวกเธอรีบกลับไป บอกพวกเจ้าพวกนั้นกัน เพราะไม่ว่ายังไงพวกนั้นก็เอาชนะไอเด็กนั่นได้สบายๆอยู่ดี ฮ่าฮ่าหวังว่าวันประลองเจ้าพวกนั้นคงจะไม่อัดเจ้าเด็กที่ชื่อฝานปิงจนเละเกินไปหรอกนะ ไอ้เจ้าพวกโง่เอ้ยใครกันแน่ที่จะแพ้น่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลของศัตรูที่ตนจะต้องสู้ด้วยก่อนขึ้นประลองนะเป็นวิธีที่ฉลาดไม่น้อยก็จริง แต่ว่าข้อมูลพวกนี้ ตัวได้เช่นกัน แม้ว่าเด็กคนนั้นจะเพิ่งข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ก็มีค่าพลังปราณอยู่ราวๆ200ก็เถอะนะ แต่ว่าอีกไม่นานเขาจะต้องมีค่าพลังปราณมากกว่า240อย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าเกมนี้น่าจะสนุกขึ้นมาแล้วสิ เพศชายที่อยู่จินหูหยางเฉิน จังหวัดหนานเจียง สถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยโม่ตู่ระดับพลังผู้สำเร็จวิชาขั้น3นักสู้ ฟางปิง ใบอนุญาตถาวรสำหรับจอมยุทธ รองเท้าที่เธอต้องการเป็นรองเท้าชนิดพิเศษ เธอสามารถเอามันมาปรับเปลี่ยนหรือคืนให้กับทางวิทยาลัยได้ก็ได้ต่อเมื่อผ่านไป1 สัปดาห์หลังจากการลงรายวิชาเรียน ฉันคิดว่าสำหรับเธอแค่โลหะอัลลอยระดับ E ก็น่าจะพอแล้วล่ะนะ สำหรับรองเท้า1คู่จะมีน้ำหนักอยู่ที่2 กิโลกรัม ราคา 20 คะแนน ค่าหนังที่นำมาใช้ทำก็ 10 คะแนน บวกกับค่าแรงอีก 10 คะแนน รวมแล้วทั้งหมดก็ 40 คะแนนพอดีเป๊ะ ฮู้ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เริ่มเรียนการใช้อาวุธเลยนี่นะ และมันมีประโยชน์อะไรที่เราจะมางกเอาตอนนี้ เพราะยังไงซะรองเท้าคู่นี้ก็ช่วยให้เรามีชีวิตรอดต่อไปได้ แถมดูๆไปแล้ว จากวิชาที่เราฝึกมารองเท้านี่ มันอาจจะมีประโยชน์กว่าพวกอาวุธชนิดอื่นที่เราไม่คุ้นเคย หรืออาจจะเข้ากันไม่ได้ เป็นไหนๆ โอเคครับ แล้วก็ช่วยหาสนับมือที่ทำจากอัลลอยระดับดีมาให้ผมด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าในคลังจะยังมีอยู่นะ แต่ก่อนอื่นช่วยปล่อยมือจากบัตรก่อนได้ไหมครับ เฮ้อ ทำไมการเป็นจอมยุทธถึงต้องจ่ายแพงขนาดนี้ด้วยนะ 50 คะแนนที่ได้มาเมื่อกี้ หายไปพริบตาเลยละ โย่ ฝานปิงทางนี้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำงานกับใคร คุณก็ควรจะเรียกผมว่าคุณด้วยเหมือนกันนะครับ เข้าใจแล้วครับ คุณฝาง ในนี้คือยาเสริมพลังจำนวน 10 เม็ดครับ คุณสามารถใช้มันได้ตามสบายเลยนะครับ หรือคุณจะเอามันไปขายเพื่อที่จะเป็นการหาเงินทุนมาลงให้กับบริษัทก็ได้ครับ คุณฝางครับ ทั้งในโลกของจอมยุทธแล้วก็แวดวงธุรกิจนะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการตั้งใจทำแล้วก็ใจจดจ่อกับสิ่งนั้นครับ ถ้าหากคุณเอาของพวกนี้มาลงกับธุรกิจทั้งหมด แล้วคุณจะเอาอะไรไปใช้ในการฝึกของคุณล่ะครับ การทำแบบนี้นะมันจะไม่สุด สักทางเอานะครับ ที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะผมไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มันอีกแล้วนะครับ เพราะผมเพิ่งจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ เพราะงั้นยาพวกนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับอ๋อว่าไงนะทำลายขีดจำกัดของตัวเองได้แล้วเหรอครับ ใช่แล้วครับ ไม่น่าเชื่อการที่คุณสามารถทำได้ภายในเวลาไม่ถึงสัปดาห์นี่ ถ้าตอนนี้คุณจะกลายเป็นจอมยุทธแล้วก็บริษัทของเราก็คงพัฒนาได้ไม่ยากแล้วล่ะครับ ผู้จัดการหลีครับ รับนี่ไปสิครับ นี่มันอย่าเพิ่มพลังยังไงล่ะครับ ก็อย่างที่เคยพูดไว้นั่นแหละครับ ขอบพระคุณมากครับ คุณฝาง ผมจะช่วยคุณบริหารบริษัทให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เลยละครับ รองเท้านี่มันสุดยอดไปเลยแฮะ ถึงมันจะถูกทำขึ้นมาจากวัสดุที่เป็นเหล็กก็เถอะ แต่พอใส่แล้วกลับนุ่มสบายอย่างไม่น่าเชื่อเลย เพราะว่าสาขาการผลิตของมหาวิทยาลัยโม่ตูนาคือที่สุดในบรรดาสาขาการผลิตแล้วนะเซ ตามมาสิ ฉันจะให้เธอทดสอบประสิทธิภาพของมันก่อนเอาไปใช้จริง โอเค พวกอาวุธที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะถูกสร้างขึ้นมาจากเหล็กชั้นดีทุกชนิด แถมที่นี่ยังถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้ทดลองพวกอาวุธที่สร้างขึ้นมาจากอัลลอยโดยเฉพาะอีกด้วย เอาเชิญเลย มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดเลยนะ นี่ ที่อยู่ตรงนั้นน่ะคืออาวุธเหมือนกันเหรอครับ เอ๊ะ พลังในการทะลวงของเขาไม่ธรรมดาเลย แต่ยังไงซะความแข็งแกร่งของส่วนเท้านั่นก็เรียกได้ว่าอยู่ในระดับมือใหม่ ถ้ากระดูกของเขายังไม่แข็งแรงขึ้นแล้วก็เจ้าเด็กปีหนึ่งนั่นก็ควรจะระมัดระวังตัวให้มากกว่านี้แล้วล่ะ แต่ก็เอาเถอะดูเหมือนว่าเด็กใหม่ในปีนี้จะแข็งแกร่งกว่าเด็กเก่าที่มีอยู่แล้วสินะ ฮ่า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 30 กันยายน ฝานปิง การประลองของนาย ทีท่าว่าจะถูกยกเลิกบ้างหรือเปล่า ไม่มีเลยละกำหนดการในการประลองยังคงเป็นวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ทำไมนายไม่บอกให้เร็วกว่านี้เล่า แต่นี่นายจะประลองกันที่ไหน ฉันจะได้โทรไปบอกเสี่ยวมา เพราะเขาจะไปเชียร์นายกันด้วยนะ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเราไม่ได้จัดปาร์ตี้กันสักหน่อย ทำไมทุกคนต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยกันล่ะ ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะแต่ว่านายเป็นเพื่อนของฉันนะ แต่ยังมีอาจารย์คนเดียวกัน และพวกเราก็สนิทกันด้วยไม่ใช่หรือไง แต่ก็เอาเถอะ เป็นนายก็ดีเหมือนกันนะ ดูไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรกัน สักเท่าไหร่ นั่นน่ะสิ ถ้าคนที่มาพูดแบบนี้กับนายเป็นสาวสวยอย่างเซียวมาหรือยุนซีแล้วก็นายควรจะตื่นเต้นกว่านี้อยู่แล้วละสิ แต่คิดมากไปแล้ว มันไม่สำคัญหรือมันไม่เกี่ยวกันสักหน่อยว่าเป็นใครอะไรยังไง อีกอย่างเธอเองก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรสักหน่อย จะจริงเหรอ ก็จริงนะสิ ฝานปิง ติดแต่ว่าบางทีเธอก็ดูซกมกไปนิดนึงก็เลยทำให้ดูเหมือนผู้ชายไปหน่อยนะสิ ไอคนปากเสียนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาแล้ว แต่นายไม่ได้มองว่าฉันเป็นผู้หญิงเลยสักนิดนี่นา ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นสักหน่อยนะ ทำไมเธอถึงต้องโกรธทุกครั้งเวลาที่ฉันต้องปลอบเธอด้วยเล่า วันนี้เธอกลับไปได้แล้วล่ะนะ ฉันอยากคุยอะไรกับฟางปิงสักหน่อย รับทราบค่ะอาจารย์ ในการประลองน่ะ เธอต้องควบคุมสติให้ดี คิดให้รอบคอบมากๆ ระวังตัวด้วยล่ะ พรุ่งนี้ก็ลุยให้เต็มที่ไม่ต้องไปกังวลอะไรให้มากความ รับทราบครับ ถ้ามันเริ่มเสี่ยงถึงชีวิตเมื่อไหร่ เธอสามารถรักษาชีวิตของตัวเองได้ด้วยการยอมแพ้ได้เลยนะ เรื่องแบบนี้นะดูไม่ค่อยเหมือนคำพูดที่ออกจากปากคนอย่างอาจารย์เลยนะครับ ผมกับพวกนั้นไม่เคยมีความแค้นอะไรกันมาก่อน และแบบนี้ พวกเขาจะมาฆ่าผมทำไมกันล่ะครับ สำหรับนักศึกษาที่เป็นตัวตั้งตัวตีการประลองครั้งนี้ ฉันจะช่วยเธอวิเคราะห์ความสามารถของพวกเขาให้ก็แล้วกันนะ หลิวหยงเหวินเป็นเด็กใหม่ที่ตอนนี้สำเร็จวิชาขั้น3แล้ว ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เขาก็อยู่ระดับสูงกว่ารุ่นพี่หวังขั้นหนึ่งสินะครับ ทั้งที่รุ่นพี่หวังเป็นคนมาสร้างเรื่องไว้แท้ๆ และทำไมคนที่ต้องมารับกรรมแทนต้องเป็นผมด้วยล่ะครับ เจ้าตัวเขายังไม่รู้อะไรเลยเถอะ เขาเคยประลองกับรุ่นน้องคนหนึ่งนะสิ รุ่นน้องคนนั้นครั้งหนึ่งเคยเป็นหนึ่งในอัจฉริยะของมหาวิทยาลัยเรา แต่เมื่อปีที่แล้วหลังจากประลองกับหวังจินหยางกระดูกหน้าอกของเขาก็หัก จนถึงตอนนี้ก็ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลย ฉันคิดว่าเธอควรรู้เอาไว้อย่างนะ ว่าเขาน่ะต้องมาสูญเสียช่วงเวลาสำคัญในการฝึกไปก็เพราะบาดเจ็บในการประลองครั้งนั้น ต่อให้กลับมาอีกครั้งก็คง รุ่นพี่หวังเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดเลยฮะ ดูจากสภาพของไอ้หมอนั่นแล้ว รุ่นพี่ไม่มีคำว่าออมมือเลยฮะ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ทำให้เราต้องตามเช็ดตามล้างเยอะเกินไป เลยจะต้องกลับไปคิดบัญชีกับเจ้าตัวให้ได้คอยดูเถอะ และก็นี่สำหรับเธอ 1 ตุลารุ่นพี่หยางพวกอาจารย์มาอยู่รวมกันอยู่ที่นี่หมดแล้ว เฮ้อเด็กที่ประลอง คนอื่นแท้ๆ พวกอาจารย์ก็มาดูคงจะมาเพื่อหาความสนุกกันมากละมั้ง โจหยานสภานักเรียนแห่งอูโต ใครจะไปกล้าล่ะคะ พอดีวันนี้เกิดเรื่องขึ้นกับลูกศิษย์ของอาจารย์จางนิดหน่อย ก็เลยต้องประชุมกันยาวเลยนะคะ ฉันก็เลยได้แต่หวังว่าพวกอาจารย์จะไม่อารมณ์ขึ้นซะจนมาวุ่นวายกับการประลอง แล้วก็สามารถทำตามกฎที่มี ได้จนจบนะคะ งานของสภานักเรียนเนี่ยเริ่มที่จะท้าทายขึ้นเรื่อยๆเลยสิ ฉันจะไม่พูดอะไรมันเสียน้ำใจกันมากไปกว่านี้หรอกนะคะ แต่ฉันขอเตือนเอาไว้ก่อน ว่าถ้าหากพวกคุณคิดจะเล่นตุกติกอะไรแล้วก็ทางสภาก็พร้อมที่จะเล่นกับยังไม่มีข้อแม้เช่นกัน นี่เธอ ทางมหาวิทยาลัยมอบอำนาจให้พวกเราสามารถจัดการเรื่องการประลองในครั้งนี้ได้เต็มที่ ถ้าอาจารย์จางรู้สึกไม่พอใจก็ไปยื่นคำร้องกับทางมหาวิทยาลัยเองก็แล้วกันนะคะ อย่าเด็กบ้านี่ ดูเหมือนว่ารุ่นพี่เฉินจะกลับมาแล้วนะ ฉันจะไปหาเขาหน่อย เพราะก่อนหน้านี้เหมือนเขาจะเคยพูดเอาไว้อย่าให้ฉัน เข้าร่วมการประลองนะ เปลี่ยนแผนฉันจะไปแจ้งท่านผู้อำนวยการให้มาคอยดูแลเรื่องทั้งหมดเดี๋ยวนี้เอง ไม่อยากจะเชื่อเลยเฟินโหลหนึ่งในหัวกะทิลำดับที่6ก็มาอยู่ที่นี่ด้วย ฮ่า ทำไมเธอถึงไปแจ้งคณบดีแบบนั้นล่ะ ฉันไม่ได้อยากมีปัญหาหรอกนะ นักเรียนของฉันนั่นน่ะ ตายเพราะชะตาถึงฆาตเรื่องจะใหญ่แค่ไหนกันเชียวไม่ต้องกังวลเรื่องชมรมโหต้าหรอกนะ มีฉันอยู่ที่นี่ ถ้าจางกั้วหลูกับคนอื่นๆกล้าเข้ามายุ่งแล้วก็ ฉันจะฆ่าพวกมันเอง หลู่เฟินโหล นี่ชมรมโหต้า ฟาร์มปิงอยู่ที่นี่ไหม ไม่อยู่ สมาชิกของชมรมนี้น่าอารมณ์รุนแรงจริงๆเลยนะ อีกในหนึ่งก็คือฝานปิงเจ้าเด็กนี่ ยังไม่มาสินะ คนอื่นบอกว่าชมรมโหต้านี่ อยู่ฝั่งเหนือของมหาวิทยาลัย แล้วฝั่งเหนือมันอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย ทำไมถึงยังไม่เริ่มสักทีเนี่ย หรือว่าหมอนั่นจะมาแข่งสาย หรือเจ้าลูกกี้หน้าใหม่นั่น มันจะหนีไปแล้ว โทษทีครับ โม่ตู่มันใหญ่เกินไป แต่ที่นี่ก็หายากสุดๆ ดังนั้นฉันเลยมาสาย ฝาปิง นี่นายเต็มใจจะแข่งอยู่ใช่ไหม แล้วฉันจะ บอกว่าไม่ล่ะ นี่แกพาระวังคำพูดหน่อย แกเป็นคนเริ่มท้าประลองเองนี่ มีใครเขาขู่แกให้ทำกัน หุบปาก ฉันถามฝาปิงไม่ใช่นาย ในโม่ตู เราทนไม่ได้ที่จะเรียนรู้จากคนอื่น และเราก็ทนไม่ได้ที่จะสู้เพื่อความเป็นความตายในชีวิต เช่นเดียวกัน ความปรารถนาทั้งสองส่วนนี้จะต้องสอดคล้องกัน ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่เต็มใจการประลองก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะชมรมโหวต้า ของโม่ตู่มีสิทธิ์ที่จะรักษาประเพณีนี้ ชมรมโหวต้าจะทำทุกอย่างภายใต้ความถูกต้อง ใครก็ตามที่กล้ามายุ่ง พวกเราจะกำราบมันให้หมด ฝานปิงฉันจะถามเป็นขั้นสุดท้ายนายเต็มใจที่จะประลองจริงๆใช่ไหม แน่นอน ไม่มีใครบังคับฉัน ฉันเต็มใจที่จะแข่งเอง ฝานปิงเป็นนักเรียนหน้าใหม่และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับการท้าดวลของทั้ง4คน ดังนั้นเขาจะได้สิทธิ์ก่อนเงื่อนไขที่สมเหตุสมผลนี้ สามารถหยิบเอามาใช้ในการประลองนี้ได้ ฝานปิง นายต้องการแบบนี้ไหม ที่ฉันต้องการคือ อย่างแรกเลยพวกรุ่นพี่ไม่สามารถใช้อุปกรณ์ ที่เป็นอันตรายถึงตายได้ และฉัน แค่กลัวว่า พวกรุ่นพี่จะได้รับบาดเจ็บจากการใช้อาวุธที่ไม่สมบูรณ์พวกนั้น อย่างที่สองฉันขอให้พวกเขาตอบแทนฉันด้วยยาเพิ่มพลังปราณขั้นสอง ฉันเป็นแค่เด็กใหม่ที่อ่อนแอ แถมยังถูกทั้ง4คนท้าประลอง และการแข่งขันนี้ จะไม่สามารถไปต่อได้ถ้าไม่ใช้ยา 2นายคิดว่ายังไงล่ะ เหล่าเฉิน ฉันยังพูดไม่จบเลยนะ ยาเพิ่มพลังปราณขั้นแรก4 เม็ด ถ้าไม่ก็ลืมมันไปซะ ลู่อี้ยงเหวิน สถาบันด้านอาวุธ จอมยุทธขั้น3โอเค ดีใจที่คาดไว้แฮะแค่พูดถึงเฉยๆก็ได้ยาเพิ่มพลังปราณขั้นแรกมา4 เม็ด รุ่นพี่พวกนี้มันรวยกันจริงๆ เริ่มการประลองได้ ที่อยู่สาขาไหนนะ สาขาด้านการใช้อาวุธ เฉินกัวหลง ผมสงสัยนิดหน่อย ผมเป็นนักเรียนใหม่ที่เพิ่งมาสมัครเข้า และผมยังไม่ได้ทำอะไรให้รุ่นพี่ไม่พอใจ ทำไมรุ่นพี่ถึงได้มาท้าดวลกับผมล่ะ หรือเป็นเพราะเรื่องที่พี่ชายเฉินพ่ายแพ้กับรุ่นพี่หวัง ถึงแม้ว่ารุ่นพี่จะแพ้ผมก็เข้าใจได้นะ แต่รุ่นพี่หวังกับผมไม่ใช่คนคนเดียวกัน รุ่นพี่ไม่ควรใช้ผมเป็นตัวแทนของเขานะครับ ผมว่านะพี่ชายเฉินคงจะไม่ลงมือกับผมจริงๆหรอกใช่ไหม เจ้าเด็กนี่ยอมแพ้ซะ ถ้านายไม่คิดจะสู้ นี่มันเรื่องไร้สาระอะไรกันเนี่ย จริงด้วยเจ้านี่มันพูดมากเกินไปแล้ว ถ้าอยากจะสู้ก็เร็วๆเข้าสิ ถ้าไม่สู้ก็ยอมแพ้ไปตกลง ผมจะยอมแพ้